เปลี่ยนประเภทของฟอนต์ได้นะ เปลี่ยนประเภทของฟอนต์ได้ เปลี่ยนขนาดนะครับ ขนาดตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าในความเป็นจริงนะ ถ้าหากว่าเราเลือกตรง heading ตรงนี้เขาจะเซตให้โดยอัตโนมัตินะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ครูก็จะมาสอนวิธีการแทรก text box นะครับ แทรก text box หรือการแทรกข้อความลงไปใน Google Site ของเรานะครับ หลังจากที่วิดีโอที่แล้วครูได้สอนวิธีการสร้าง Google Site ในเบื้องต้นว่าเราจะสร้างยังไงก่อนที่เราจะได้ไฟล์ลักษณะแบบนี้ หรือได้เว็บไซต์พื้นฐานมาแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูในวิดีโอที่แล้วได้เลยนะครับ วิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงการแทรกข้อความลงไปในเว็บไซต์กันนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ครับสำหรับวิธีการแทรกข้อมูลหรือแทรกข้อความลงใน Google Drive นะครับนักเรียนนะเราก็จะทำงานอยู่ที่เมนู Insert ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่เมนู Text Box เราสามารถที่จะใช้เมนู Text Box ตรงนี้แทรกลงไปในทุกๆพื้นที่ที่เราต้องการได้เลยนะครับนักเรียนนะรวมถึงตัว Header ตรงนี้เราก็สามารถทำได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ นอกจากที่เราจะใช้ตัวเมนู insert text box ตรงนี้แล้วเราสามารถที่จะดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกซ้ายนะครับนักเรียนนะดับเบิลคลิกซ้ายในพื้นที่ว่างตรงนี้แล้วก็เลือกที่คำว่า text ตรงนี้ก็สามารถที่จะแทรกข้อความได้เช่นเดียวกันนะครับ ในวิดีโอนี้ครูจะสาธิตทั้ง 2 วิธีเลยละกันนะครับ อันดับแรกครูขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อตรง หัวเว็บไซต์หรือชื่อเว็บไซต์ของเราซะก่อนนะครับครูจะ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น อุปกรณ์นะอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ ในวิดีโอนี้ครูจะยังไม่ได้สอนวิธีการตกแต่งเว็บไซต์นะครับนักเรียนนะจะอยู่แค่ส่วนของ การแทรกข้อความเท่านั้นนะครับนักเรียนนะโอเคครับเมื่อเราได้ ชื่อเว็บไซต์เป็นข้อความแล้วเราอยากจะใส่ข้อความด้านล่างตรงนี้นะครับเราทำยังไงวิธีที่1ครับให้เราไปที่เมนู insert นะฮะ แล้วก็คลิกที่ text box ตรงนี้ เมื่อเราคลิกที่ text box ตรงนี้เรา จะสังเกตเห็นได้ว่ามีข้อความหรือมีพื้นที่ให้เราพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ สมมติว่าคุณจะพิมพ์คำว่า เมาส์เมาส์เมาส์นะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งข้อความที่เราพิมพ์เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยการใช้เมาส์คลุมดำหนึ่งที หรือไม่คลุมก็ได้นะครับ ขอแค่ให้เรา คลิกที่ข้อความที่เราต้องการที่จะปรับแต่งนะ ตรงนี้ครับคลิกตรงนี้ตรงสไตล์ตรงนี้เขามีให้เราเลือกเป็น title เป็น heading นะ sub heading แล้วก็ small text ตรงนี้นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะเลือกดูก็ได้นะว่าเราต้องการที่จะให้เขามีลักษณะแบบไหนนะครับเมื่อเราเลือกเป็น heading เขาจะปรับให้อัตโนมัติ สีที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะครับเกิดขึ้นจากธีมที่เราเลือกตรงนี้นะครับณตอนนี้เป็นธีมสีเขียวอ่อนๆนะครับเขาก็จะเซตให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับเนาะนอกจากนั้นครับเราสามารถที่จะ เปลี่ยนประเภทของฟอนต์ได้นะเปลี่ยนประเภทของฟอนต์ได้เปลี่ยนขนาดนะครับ ขนาดตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าในความเป็นจริงนะถ้าหากว่าเราเลือกตรง heading ตรงนี้เขาจะเซตให้โดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเซตให้เป็นตัวหนาตัวเอียงหรือขีดเส้นใต้ตรงนี้เราก็สามารถทำได้ในเมนูตรงนี้ได้เลยรวมถึงการจัดกึ่งกลางตรงนี้ครับเราก็สามารถจัดได้เนาะแต่ในที่นี้ครูจะใช้ไปที่ชิดซ้าย นะครับอย่างนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะในการแทรกสมมุติว่า เราอยากจะลบออกทำได้ไหมก็สามารถทำได้นะครับโดยคลิกที่ตัวรูปถังขยะตรงนี้หรือตัว remove นะ3จุดนี้มีอะไรนะครับ3จุดนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นการเซตการปรับแต่งขนาดข้อความเฉยๆนะความระยะห่างของข้อความแต่ละบรรทัดเท่านั้นเองนะครับเนาะทีนี้นอกเหนือจากที่เรา สับปรับแต่งตรงนี้ได้แล้วนะครับเราสามารถที่จะใส่สีพื้นตรงนี้ได้อีกด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่ใส่สีพื้นได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ตอนนี้ครูได้ชื่อเรื่องเป็นเมาส์ไปแล้วนะครับเราอยากจะใส่ข้อความอื่นๆเพิ่มได้ไหมทำได้นะครับเมื่อกี้ครูสาธิตโดยการคลิกที่ insert แล้วก็คลิกที่ text box ตรงนี้นะครับครูจะสาธิตวิธีที่2ก็คือการดับเบิลคลิกในพื้นที่ว่างตรงนี้นะฮะนักเรียนจะสังเกตได้ว่า มีตัวเจ้าวงกลมตรงนี้ขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะแทรกอะไรนะครับในวิดีโอนี้ครูก็จะขออนุญาตแทรก text แล้วกันนะก็จิ้มเข้าไปที่ text 1ทีนะก็จะมีขึ้นมาเหมือนกันเมาส์ เป็นอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์อะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นอุปกรณ์อะไรก็ว่าเราสามารถที่พิมพ์ถ้าหากว่าเราจะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับมีอยู่2วิธีนะครับนักเรียนนะก็คือการ พิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อยาวสุดเขาจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้เราเองโดยอัตโนมัติหรือถ้าหากว่าเราอยากจะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับเราก็สามารถที่จะ กด enter กด enter อย่างเงี้ยแล้วก็พิมพ์ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้กด enter 1ทีที่คีย์บอร์ดนะ3 4อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราพิมพ์เสร็จเนี่ยเราอยากจะปรับแต่งข้อความตรงเนี้ยเราก็เพียงแค่ใช้เมาส์คลุมดำก็เลือกประเภทของ text อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นตัวหนาตัวหนา ใส่สีตัวอักษรได้ไหมใส่ได้เช่นเดียวกันนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือถ้าว่าเราอยากจะปรับข้อความพื้นหลังตรงนี้อีกก็ทำได้นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราทำเนี้ยเราก็พิมพ์ข้อความไปเรื่อยๆเราอยากจะพิมพ์ข้อความอีกนะครับเราก็พิมพ์ไปหรือถ้าหากว่าเราอยากจะได้ pattern ตรงนี้ครับคือสมมติว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีเมาส์มีคีย์บอร์ดมีจอภาพมีปรินเตอร์อะไรพวกนี้นะครับแต่เราอยากจะได้ pattern โดยที่ให้เป็นหัวเนี่ยให้เป็นสีนี้นะพื้นตรงนี้ก็เป็นสีเทาแบบนี้เราทำยังไงเราสามารถทำได้ครับโดยวิธีการ จิ้มสมมติว่าครูจะทำการ สร้าง อีกอุปกรณ์ตัวหนึ่งก็คืออุปกรณ์คีย์บอร์ดนะครับแต่ครูขี้เกียจที่จะไปคลิก text box ตรงนี้แล้วก็มาพิมพ์ใหม่ครูสามารถที่จะคลิกตรงนี้คลิก copy ตรงนี้ได้เลยนะคลิกตรงนี้ครูก็ลากลงมานะครับ พอลากลงมาปุ๊บเราก็เพียงแค่เปลี่ยนนะครับนะเปลี่ยนคำเอาเฉยๆนะครับตรงนี้ นะครับคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดอย่างนี้เป็นต้นนะครับอยากจะ Copy ตรงนี้ก็ทำได้นะครับโดยการจิ้มเข้าไปหนึ่งที Copy เสร็จแล้วเราก็ลากลงมานะ ในจังหวะการลากตรงนี้นะครับนักเรียนนะก็คือการ คลิกซ้ายค้างนะครับโดยการเอาเมาส์ไปชี้ให้เขาเกิดตัว สัญลักษณ์สี่เหลี่ยม ชี้ออกทั้ง4ด้านแบบนี้เสร็จแล้วก็คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากได้เลยนะครับนี่อย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนข้อความตรงนี้เอานะฮะ โอเคนะครับ วิธีการแทรกข้อความก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของหัวตรงนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับนักเรียนนะเราสามารถเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีนะฮะเปลี่ยนเป็นสีดีกว่า สีแบบนี้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนาะการใส่ข้อความเราก็แทรกไป นะครับ โอเคก็ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการแทรกข้อความใน Google Site ไว้ติดตามรับชมในวิดีโอถัดไปเรื่องของการแทรกรูปภาพแล้วก็แทรก คอนเทนต์อื่นๆนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ